โอ้คุณหนูนั่งดูทีวีสบายแล้วเหรอลูก
สบาย
เหรอวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
บายบายกดเลย
อ่ะมันโรงเรียนปิดหรือว่าไม่ไปลูกโรงเรียนปิดเทอมเหรอ
ปิดชื่อ
โอ้สบายเลยนั่งให้สบายสบายใช่ไหมลูก อืมกดไลค์กดแชร์ทำไงลูกกดไลค์กดแชร์ ทำให้ดูดิ กดไลค์กดแชร์ทำไง โอ้นั่งดูทีวีสบายเลยวันนี้คุณหนู
ไม่เป่า
อืม สบายสบายคุณหนูวันนี้ ไม่ได้ไปโรงเรียนจ้าโรงเรียนปิดเทอม นั่งดูทีวีสบายเลย สบายไหมลูก โอ้ กดไลค์กดแชร์ทำไงลูกถ่ายทำไง ทำไง คุณหนูนั่งดูทีวีสบายเลยวันนี้ อืม อ่ะขอบคุณคนดูหน่อยลูกขอบคุณค่าหน่อยเร็ว เร็วลูก
เอ๊ะ
เออขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
ไข่
ขอบคุณค่าสวยๆหน่อยลูก ตอนนี้ดูตานะครับผึ้งต่อยตา ไม่ใช่ต่อต่อยนะครับผึ้งต่อยใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอเคคุณหนูมิลินวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนั่งดูทีวีสบายเลยโอเคไหมลูก โอเคไหม